วันนี้สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวย เรามีอีกคอร์สที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย ซึ่งเป็นหนึ่งคอร์สดีๆที่สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยได้เปิดสอนกับหลักสูตรสมูทตี้และเหล้าปั่น ซึ่งสมูทตี้และเหล้าปั่นนี้ก็เป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยอย่างแพร่หลาย และในวันนี้ที่ไม่ธรรมดานั้น เพราะวิทยากรท่านนี้มีสูตรเด็ดที่สั่งสมประสบการณ์มาอย่างยาวนาน ที่เด็ดที่ว่านี้ต้องสุดยอดแน่นอนครับ และวิทยากรท่านนี้ก็คือ อาจารย์เชษฐาใจใส ผู้เป็นสุดยอดผู้เชี่ยวชาญเรื่องเมนูเครื่องดื่ม โดยมีประสบการณ์การสอนกว่า สิบ ปี มีผลงานการเป็นวิทยากร และที่ปรึกษาให้กับตามที่ต่างๆ อาทิเช่น เป็นที่ปรึกษาให้กับระบบอุตสาหกรรมโรงงานขนาดเล็กถึงอุตสาหกรรมโรงงานขนาดใหญ่ และยังเคยเป็นคอลัมนิสต์ รวมถึงมีผลงานในการเขียนหนังสืออีกมากมาย อาทิเช่น หนังสือสมูทตี้และเหล้าปั่น หนังสือสมูทตี้สปา drink Mocktail Punch หนังสือกาแฟสามสไตล์ หนังสือค็อกเทล Mocktail Punch ฉบับครู ผลงานและประสบการณ์ของอาจารย์ช่างมากมายเสียจริงๆเลยนะครับเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน เท่านั้นยังไม่พอ มาฟังปณิธานในการสอนของท่านอาจารย์เชษฐากันดีกว่าครับ อาจารย์เชษฐาได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่จะมาเรียน ทุกระดับไม่ว่าจะต่างอายุต่างอาชีพและต่างฐานะ ทุกคนจะถูกละลายพฤติกรรม เพื่อให้สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ มีความรู้ความเข้าใจได้ง่ายขึ้น เพราะเขาจะมีการกล้าทำกล้าถามมากขึ้น เราจะพยายามสร้างโจทย์มาก่อน ก่อนที่จะตอบไป โดยย้อนถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อให้เขาทราบปัญหาที่แท้จริง เราเน้นสอนเหมือนเป็นลูกของเรา ถ้ากลับไปบ้านแล้วไม่เข้าใจสามารถโทรหาเราได้ตลอด เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม ปณิธานของท่านอาจารย์เชษฐา ฟังดูแล้วท่านมีความตั้งอกตั้งใจที่จะให้ความรู้กับผู้ที่มาเรียนจริงๆเลยนะครับเนี่ย และสำหรับหลักสูตรที่ท่านอาจารย์เชษฐาจะมาสอนในสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยวันนี้ก็คือ หลักสูตรสมูทตี้เหล้าปั่นนั่นเอง ก็ถึงเวลาแล้วกับเมนูสมูทตี้เหล้าปั่น เริ่มต้นกันด้วยการพูดคุยในบรรยากาศแบบสบายๆเป็นกันเอง และสนุกสนานในสไตล์ของอาจารย์เชษฐาครับ อยากชมกันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่ามีทีเด็ดและวิธีการทำอย่างไร ไปชมวิธีการทำกันเลย เริ่มด้วยการเตรียมส่วนผสมต่างๆกันก่อนเลยนะครับ แต่เห็นเยอะอย่างนี้ อาจารย์เขามีวิธีค่อยๆทำกันไปแบบมีสเต็ปนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ การจะทำให้เครื่องดื่มให้รสชาติพอดีพอดีนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เราจะต้องเรียนรู้วิธีการผสม และคำนวณส่วนผสมให้พอดี ไม่อย่างนั้นแล้วก็การทำรสชาติออกมาจะไม่เหมือนกันสักวันเลยล่ะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่มาเรียนกับสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยแล้วล่ะก็ คุณผู้ชมจะไม่รู้ส่วนผสมและอัตราส่วนเหล่านี้เลยนะครับ
Ten o'clock, but I don't really know. And I can't remember caring for an hour or so. Started crying and I couldn't stop myself. I started running, but there's nowhere to run to. I sat Down on the street, took a look at myself. Said, where you going, man? You know the world is headed for hell. Say your goodbye.
เสร็จแล้วครับคุณผู้ชม ออกมาหน้าตาสีสันน่ารับประทานจริงๆเลย เห็นแล้วถึงกับเปรี้ยวปากกันเลยละครับ ถ้าได้มะขามเปียกจะดีมากเลยนะครับเนี่ย อ้าวไม่ใช่เลยครับ ต้องเป็นอาหารว่างสิครับ ตอนนี้ก็มาถึงในขั้นตอนการให้นักเรียนทดลองทำกันแล้วครับ มาดูกันสิว่าหน้าตาน่ารับประทานเหมือนของอาจารย์กันหรือเปล่า
Believe it all is coming to an end. Oh well, I guess we're gonna pretend. Let's see how far we've come. Yeah. Let's see how far we've come. It's gone, gone, baby, it's all gone. There's no one on the corner and there's no one at home. Well, it was cool, cool, it was just all cool. Now it's over for me and it's over for you. Well, it's gone, gone, baby, it's all gone. There's no one on the corner and there's no one at home. Well, it was cool, cool, it was just all cool. Now it's over for me and it's over for you. I believe the world is burning to the ground. Oh well, I guess we're gonna find out. Let's see how far we've come. Let's see how far we've come. Well, I believe it all is coming to an end. Oh well, I guess we're gonna pretend. Let's see how far we've come. Yeah. Let's see how far we've come. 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 Let's see how far we've come.
เสร็จเรียบร้อยนะครับกับสมูทตี้และเหล้าปั่น และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากแค่ทำเป็น แต่อยากทำให้อร่อย ต้องมาที่สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยเท่านั้นนะครับ เพราะสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยนี้ เขาไม่ได้แค่สอนหลักสูตรเท่านั้น มีความตั้งใจจริงที่จะทำให้คุณผู้ชมมีรายได้และมีอาชีพจริง ๆ ถึงแม้ไม่มีเงินทุน ก็ยังมีสถาบันการเงินมารองรับอีกด้วยนะครับเนี่ย อาจารย์เชษฐายังทิ้งท้ายความเห็นที่เข้ามาร่วมเป็นวิทยากรกับสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยว่า เราทำงานในวงการนี้มากว่า สิบ ปี เราได้ยินชื่อเสียงของ เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวยมาเป็นเวลานาน เห็นหนังสือที่ทำงานจริง ไม่เพ้อฝัน พอเรามาเจอคุณนรินทร์ทิพย์เรามองว่าเป็นคนทำงานจริง เราอยากอยู่กับสื่อที่ทำงานจริง เราจะได้มุ่งเน้นพากันไปในทิศทางที่ดี เจอสิ่งที่ดีขึ้นด้วย และสำหรับเรื่องราวดีๆเหล่านี้ ทางรายการของเราจะนำเรื่องนี้มาฝากกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับผู้ที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ไปชมเรื่องราวของสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยกันก่อนดีกว่าครับ